สู้กัน ครับสวัสดีครับพบผมช่องแสบเนินพา33นะครับ วันนี้อยู่ที่อู่ PT ครับช่างหมูออโต้เซอร์วิสนะครับอยู่กับช่างแก่เหมือนเดิมนะครับผม เอารถเสียตั้มนะครับมาทำช่วงล่างครับตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนลูกยางหูแหนบนะครับ ชุดหน้ายังรื้อไว้แล้วครับแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ อันนี้ก็มาดูพอดีช่างแก่เพิ่งพักกินข้าวเสร็จกินก๋วยเตี๋ยวครับไม่ได้กินข้าวมาดูช่างแก่อันนี้อยู่ใต้ท้องครับ สวัสดีครับช่างแก่ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ใส่โชค
ใส่โช้ค เปลี่ยนไปกี่ข้างแล้วครับ
อย่างเดียว
ข้างเดียว เดี๋ยวข้างหนึ่งตอนนี้เวลา บ่ายโมงนะครับ ประมาณบ่ายโมง รื้อไว้แล้วนะครับช่วงเช้าก็จัดอะไร ลองดูนะครับ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ต้องเปลี่ยนลูกยางกันกระแทกด้วยนะครับ ข้างหน้าก็รื้อหมดแล้วครับ จานเบรกถอดหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เหลือรอประกอบ ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่อะไรเกลือเลยครับ อะไรเกลือนอูเลยครับ เละเขะขะหมดเลยครับ ของที่ไปจัดมา ไม่ได้เจอน้องแก่2 เดือนกว่าๆครับเนื่องจากรถตู้ยังซ่อมไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องมาให้น้องแก่ service อีกครับ เปลี่ยนกาวฝาหน้ายังไม่ได้ทำ เปลี่ยนลูกยางหูแหนบขาดหมดเลยครับ คลิปนี้สั้นๆครับก็เดี๋ยว คลิปต่อไปจะทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจบเพียงแค่นี้ก่อนครับผมรอกินข้าวครับสั่งข้าวไว้แล้วครับผม ยังไงขอขอบคุณที่มาติดตามรับชมกันเพิ่มด้วยนะครับสวัสดีครับ